สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาพูดถึงสองประเทศนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงประเทศลิเบียนี่ครับ และสหรัฐอเมริกาสองประเทศนี้นะครับสองประเทศนี้เคยเป็นคู่ขัดแย้งกันอะไรยังไง จะเรียกว่าขัดแย้งก็ไม่ใช่นะครับ จะเล่าเท้าความคือประเทศสหรัฐอเมริกานี้ ส่งกองกำลังทหารเข้าไปบุกโจมตีประเทศลิเบียนะครับ เนื่องจากประเทศลิเบียมีความวุ่นวาย เพราะผู้นำพันเอกกัดดาฟีได้ทำร้ายประชาชน เนื่องจากประชาชนได้ลุกฮือประท้วงขับไล่พันเอกกัดดาฟีให้พ้นจากตำแหน่งประธานาธิบดีลิเบีย มาเล่าประวัติย่อของพันเอกกัดดาฟีนะครับ พันเอกกัดดาฟีขึ้นปกครองประเทศลิเบียเป็นประธานาธิบดียาวนานมากว่า 42 ปี เขาขึ้นปกครองเป็นประธานาธิบดีตั้งแต่เขาอายุ 27 ปี เมื่อปีพ.ศ. 2512 หลังการรัฐประหารระบอบกษัตริย์ของลิเบีย พันเอกกัดดาฟีก็ได้ขึ้นเป็นประธานาธิบดีปกครองประเทศลิเบีย เขาไม่ชอบรัฐธรรมนูญ เขาไม่เชื่อในรัฐธรรมนูญ แต่เขาเขียนกฎหมายขึ้นมาเอง เขาเชื่อในการให้ประชาชนปกครองกันเอง แต่กระนั้นพออยู่นานไป เขาก็ทำตัวแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ไม่เป็นประชาธิปไตย ไม่ได้มอบอำนาจให้กับประชาชน เขาเรียกว่าเป็นเผด็จการ ประชาชนเลยได้ขึ้นลุกฮือประท้วง ประชาชนได้เริ่มประท้วงเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2554 แล้วก็ลุกลามบานปลายไปจนเดือนตุลาคม สหรัฐอเมริกาก็ได้ส่งกองกำลังทั้งทางบกทางอากาศเข้าไปโจมตี และก็เด็ดหัวสังหารพันเอกกัดดาฟีสำเร็จ เพราะเขาได้ทำร้ายประชาชน ดูจากในแผนที่เนี่ยครับ สหรัฐกับลิเบียเนี่ยครับ ปัง ไม่ใช่ใกล้ๆนะครับ ไม่ใช่ใกล้ๆนะครับ ไกลกันมาก เพราะฉะนั้นสหรัฐเปรียบเสมือนตำรวจโลก คุณอย่าคิดว่า ถึงประเทศคุณจะอยู่ห่างไกลคนละทวีปขนาดไหน ถ้าคุณทำผิดกฎสากลโลก สหรัฐจะพิพากษาสังหารพวกคุณได้ทุกเมื่อ เรื่องราวก็จะเป็นแค่นี้แหละครับ มาเล่าให้ฟัง ประเทศลิเบีย เป็นรัฐอิสลามนะครับ เนี่ยครับ สหรัฐอเมริกา เอาละครับ ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามนะครับ เพื่อชมคลิปต่อไป เพื่อเป็นกำลังใจครับ รอชมคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ